รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
เราทำนาเราก็ต้องรู้เลยว่าระยะข้าวเราระยะที่เราต้องปฏิบัติกิจกรรมลงไปในแปลงนาหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย เราต้องรู้ว่าข้าวเราต้องการอะไรตอนไหนอันนี้ก็คิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะน่าจะทำปฏิทินเนี้ยเพื่อไว้ไปเปรียบเทียบ กับปฏิทินจริง เอาเอาเอา เดินร่องนี้เดินร่องนี้ตรงนี้เลย สิบห้าเก้า
คนส่วนใหญ่อาจคิดว่าการทำนาไม่ต้องอาศัยความรู้มากนัก ตรงข้ามกับวิธีคิดและวิธีปฏิบัติของลูกชาวนาคนนี้ ในอดีต ปริญญารอดฤดี ก็เหมือนกับคนทั่วไปที่ไม่อยากเป็นชาวนาเหมือนกับบรรพบุรุษ
ครั้งแรกๆก็เหมือนกับอายอายในอาชีพการเกษตรว่า จบมสามมามามาทำการเกษตร ขึ้นชื่อว่ามสามเนี่ยสูงสุดแล้ว สูงสุดแล้วไปไม่รอดกลับมาทำนาเหรอวะอะไรเงี้ย คำพูดเนี้ยมันอยู่ในสมอง ดีที่ออกมาช่วงระยะหนึ่งเนี่ยมันมีโครงการของยุวเกษตรกร ยุวเกษตรกรก็คือเยาวชนเกษตรนั่นเอง เข้ามาช่วยเสริมเติมเต็มให้เราคุกคีอยู่กับวงยุวเกษตรกรได้ประมาณสองปีไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาแปดเดือน อยากจะไปเรียนรู้เรื่องการทำนาให้ดีกว่าที่ประเทศไทยเราทำอยู่เนี้ยรถไถเลื่อนตามเก่าๆแล้วก็ทำอย่างเงี้ยก็ทำวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย แต่เห็นทางญี่ปุ่นเขามีรถดำรถเกี่ยวเขา work กว่าเราเยอะเพราะว่าเขานำหน้าเราไปหลายปีมาก เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนวัตกรรมใหม่ทางด้านอินทรีย์เราไม่มีเลยแม้กระทั่งการทำน้ำหมักการทำอะไรเงี้ยไม่มีเลยญี่ปุ่นเป็นเมืองที่ผลิตปุ๋ยแต่ใช้ปุ๋ยแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นอินทรีย์ทั้งหมดเลยไม่น่าเชื่อ
เทคโนโลยีที่ทันสมัย มาพร้อมกับต้นทุนราคาแพง ความรู้จากญี่ปุ่นเป็นเพียงแค่ภาพฝันในอนาคต ความรู้จากการเกษตรอินทรีย์ที่จำกัด ทำให้ปริญญาต้องพึ่งสารเคมีเพื่อให้ได้ข้าวในปริมาณมาก แต่ราคาข้าวที่ผูกติดกับพ่อค้าคนกลาง ทำให้ลูกชาวนาจำต้องตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพ
สมัยที่เริ่มทำสมัยเป็นเยาวชนนั้นใช้เคมีเลยเคมีมันสูงจัดพอเคมีมันสูงเนี่ยเราทำอะไรขาดทุน เกี่ยวข้าวได้สองวันสามวันมานับตังค์ในกระเป๋าดูพอใช้หนี้หมดปุ๊บเฮ้ยมันไม่เหลือเลยอะ ต้นทุนมันกินไปหมดแล้วพอมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายเพิ่มอย่างเช่นงวดรถอย่างเงี้ยเราทำกำไรที่จะไปทดแทนตรงนั้นไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนอาชีพกับข้าวดีก็ไปค้ากับข้าว พอค้ากับข้าวมีปัญหาก็กลับมาค้าของเก่า ค้าของเก่ามีปัญหาไม่ไหวแล้วนะสามเปลี่ยนสี่เปลี่ยนเนี่ยเราเราแย่แน่เลยโลกก็จะโตขึ้น ไม่ใช่เราแล้วล่ะ กลับมาพลิกทำนา กลับบ้าน ใจต้องมาก่อน ใจมาปัญหาหมด สีสีวันนี้วันดีวันสีมงคลชัยขอเชิญฝันแม่มาแต่กาบแต่กอให้กอใหญ่ยังกอโคกใบปกคุมขอให้มีรวงงอกงามเหมือนดอกดังดอกคาขอเชิญฝันแม่มารวมกันให้เป็นผลิตผลอันงอกงามให้ฝันแม่อยู่รอดปลอดภัยตลอดกาลด้วยเทอญ
สิบปีที่จากครอบครัวไปทำงานต่างถิ่น ปริญญาได้ค้นพบความจริงว่า ไม่มีอาชีพไหนที่จะยั่งยืนเท่ากับอาชีพของพ่อ ลูกชาวนาจึงตัดสินใจเป็นชาวนา แต่ต้องเป็นชาวนาวิถีใหม่
เราทำข้าวเราต้องพัฒนาข้าวเพราะเรารู้แล้วว่าในอดีตที่ทำมาทำเคมีมาตลอดเลยมันไม่เหลือ แล้วยิ่งมีกระแสเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรายิ่งมีกำลังใจขึ้นเราก็เสาะหาศูนย์ชุมชนที่เขามีความรู้องค์ความรู้ด้านนี้เราก็เอามาประยุกต์ใช้ในถิ่นเรา อันแรกเลยก็คือสลายตอซังในนาข้าวปรับโครงสร้างในดินที่เป็นกรดและด่างเพราะตัวนี้จะเป็นกรดอ่อนๆทำให้จุลินทรีย์ในดินในดินนั้นเป็นกลางผมว่าเป็นกลางปุ๊บสิ่งที่อาศัยอยู่ในดินก็จะกลับคืนมาอย่างเช่นไส้เดือนเขาจะกลับคืนมาเห็นในภายในหนึ่งฤดูกาล ลดเรื่องการเผาฟางไปแล้วก็ลดเรื่องการใช้ปุ๋ยไปเพราะว่าเราเมื่อใช้ตัวนี้เราจะใช้ปุ๋ยเคมีน้อยลง
การทำนาวิถีใหม่ในแบบของปริญญา คือให้ความสำคัญกับการลดต้นทุนในทุกขั้นตอนของการผลิต
ที่จริงมันมีลดได้หลายอย่างลดเมล็ดพันธุ์ลดการใช้สารเคมี ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดระยะเวลา แต่ถ้าจะลดให้ถูกวิธีก็คือลดตั้งแต่ต้นน้ำคือการเตรียมดินถ้าเราไม่เผาฟางมันจะดีขึ้นปลายทาง ลดเมล็ดพันธุ์ในเมื่อเราลดต้นๆดีมาแล้วถ้าเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วก็ใช้จำนวนที่พอเหมาะอันที่สามบริหารจัดการเรื่องพื้นนาที่เราแปลงนาที่เราทำอันต่อมาก็คือปุ๋ยถ้าบริหารจัดการข้างต้นเสร็จเป็นขั้นเป็นตอนมาแล้วเนี่ยเรื่องปุ๋ยเคมีนี่แทบจะใช้น้อยที่สุด พร้อมกันนั้นเราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปช่วยทดแทน พอเขาทดแทนของตอนนั้นได้โครงสร้างเขาก็ดีพอโครงสร้างเขาดี มวลอะไรต่างๆที่มันเป็นประโยชน์กับธรรมชาตินะมันจะเข้ามาห้อมล้อมอยู่ที่เดียวกันข้อสำคัญเลยนะเราต้องหมั่นเพียรและขยันที่ไปต้องดูแลเพราะมันกิจการของเราไง แล้วถามว่าเราจะทำแค่ปีเดียวหรอมันไม่ใช่เราต้องเผื่อต้องทำตลอดชีวิต
ในระยะแรก ปริญญาลดการใช้ปุ๋ยเคมี และทดแทนด้วยปุ๋ยอินทรีย์ เลิกใช้สารปราบศัตรูพืชทุกชนิด เน้นการจัดการระบบนิเวศในแปลง
โอ้โห
วันนี้นาที่เสื่อมสภาพจากการใช้สารเคมี กลับพลิกฟื้นและมีชีวิตเช่นในอดีต
เมื่อห้าปีที่แล้วเราก็มาฟื้นฟูให้มันมีอินทรีย์วัตถุขึ้นเพียงแต่ว่าเราไม่ใส่สารเคมีลงไปไม่ใช้สารเคมีมากนักแล้วก็เติมอินทรีย์วัตถุลงไปเนี่ยมันมาเข้าเองเนี่ย อ่านี่ตัวคือบ่งชี้เลยครับ ผลสำเร็จก็คือว่าห้าปีที่ผ่านมาก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยยังมีไส้เดือนให้เราเห็น ธรรมชาติกลับคืนมาได้ในส่วนหนึ่งแล้วนะ
เพื่อให้การลดต้นทุนในทุกระยะของการทำนาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ปริญญาสร้างปฏิทินของตัวเองมาฉบับหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องมือในการวางแผนการทำนาอย่างเป็นระบบ
เราจะรู้ว่าช่วงเดือนเมษามีนากุมภาหรืออะไรเนี่ยชื่อมันระบาดเราก็ต้องขยับแต่ถ้าเราไม่ทำปฏิทินในการเพาะปลูกเลยเนี่ยเราไม่รู้เลยเอ๊ะเพี้ยระบาดมาแล้วระยะแล้งมาเนี่ยมันตรงกับวันไหนของปฏิทินสากลจริงๆ
เทคนิคในการทำนาน้ำตม เริ่มตั้งแต่ตอนเตรียมดิน โดยใช้วิธีไถกลบฟางข้าว บวกกับใส่ปุ๋ยบำรุงและปรับสภาพดิน ปฏิทินนาหนึ่งขบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นับตั้งแต่วันแรกที่หว่าน หนึ่งถึงยี่สิบ วันระยะต้นกล้า เพลี้ยไฟระบาด ฉีดสารไล่แมลงและดักตัวผีเสื้อ ยี่สิบถึงสามสิบห้า วันระยะข้าวแตกกอ ป้องกันการระบาดของศัตรูข้าว หากเกิดการระบาดให้ฉีดสารบิวเวอเรีย สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันระยะตั้งท้อง ใส่ปุ๋ยบำรุงใบ ฉีดฮอร์โมนไข่และไตรโคเดอร์มา แปดสิบถึงเก้าสิบห้า วันระยะโน้มรวง ดูแลป้องกันแมลงและรอเก็บเกี่ยว
เราทดลองปฏิบัติมาอยู่ ห้า ปีแล้วก็ประมาณสักสิบขบได้ ก็เห็นว่าทางนี้เป็นทางที่ยั่งยืน เกษตรกรน่าจะนำไปใช้กัน มันไม่ต้องทำตามกับที่เราทำทั้งหมดก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าขั้นตอนตรงไหนที่เราสามารถลดได้ก็ลดก่อน
การทำปฏิทินนาบวกกับการลดต้นทุนในทุกขั้นตอน ช่วยให้การทำนาเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การศึกษาวงจรชีวิตของแมลงในแปลงนาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมไม่ได้
เอาวันนี้ออกสำรวจแล้วจะพบกับแมลงศัตรูข้าวอ่าอีกกลุ่มหนึ่งเป็นแมลงที่ทำลายแมลงศัตรูพืชอีกทีหนึ่ง แมลงสิง หรือแมงมุมขายาวตัวนี้ เราจะพบทั้งตัวห้ำตัวเบียน ตรงนี้ก็สามารถจัดการในระบบของธรรมชาติของเขาได้กันเองอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมี เขาลงเคมีกันเลยครับ เพราะว่าเขาสังเกตเห็นแมลงที่มีประโยชน์ที่เป็นแมลงธรรมชาติตัวเนี้ย เขาก็คิดว่าเป็นแมลงศัตรูข้าว ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ แมลงศัตรูข้าวนี่หาหาได้ยากมาก เพราะว่าเขาหลบซ่อน เขาทำลาย สังเกตดูว่าอย่างหนอนกอข้าวนี่ก็อยู่ในต้นข้าวนะหนอนไทบ้าเขาจะหลบอยู่ในหลืบใบในวางไข่ในกาบใบ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ จะเห็นก็เลยระยะเวลาที่เขาทำลายแล้ว ก็คือปลายเหตุแล้ว แต่ถ้าเราป้องกันต้นเหตุเนี่ย มันทำให้เราประหยัดต้นทุนไปได้โขทีเดียวแหละ ขวดโพลาริสเก่าๆนะฮะเอามาตัดเข้าแล้วก็กากน้ำตาลใส่ผสมน้ำสักเล็กน้อย แล้วก็ให้มันเหลวๆนิดนึงก็เอามาดักไว้ มันมีกลิ่นน้ำตาลเนี่ยจะดึงดูดพวกแมลงต่างๆเข้ามา โดยเฉพาะแมลงตัวนี้ชอบมากเลย แล้วเฉพาะขวดที่เป็นขวดขุ่นๆอย่างเงี้ยกลางคืนมันจะเรืองแสงนิดๆจูงใจเขาให้เข้ามาพอเข้ามาแล้วเขามาดื่มน้ำหวานตรงนี้ แล้วเขาก็จมไปในน้ำมันก็ไปไม่ได้ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะฮะแต่ว่าเกษตรกรมักไม่เชื่อถือตรงที่ว่ามันต้องทำหลายขั้นตอน แต่ที่จริงแล้วตัดวงจรอันแรกเนี่ยมันช่วยได้เยอะหนึ่งตัวก็ตัดขั้นตอนไปได้ไข่สองสามร้อยใบก็เท่ากับหนอนสองสามร้อยตัวเหมือนกัน
การตัดวงจรชีวิตของแมลงร้ายอาจไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในแปลงนาที่ปลอดสารพิษ เมื่อมีการระบาดรุนแรงของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล สามารถใช้เชื้อราดีอย่างบิวเรียในการกำจัดแมลงได้
มันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่า มันสามารถฆ่าแมลงได้ ทางกรมส่งเสริมการเกษตร ได้ไปค้นพบโดยบังเอิญ แนะนำเกษตรกรว่าให้ใช้ในช่วงระบาด อย่างเช่นหนอนไถใบระบาดอย่างนั้น หนอนปลอกระบาด ไอ้ตัวนี้ก็สามารถถ้านำไปใช้ได้ แมลงที่โดนตัวตายทุกตัว ใช้ได้ประโยชน์กับแมลงแต่ไม่เกิดโทษกับผู้ใช้ก็คือกับสัตว์ที่มีเลือด
ห้าปีกับการเป็นชาวนาวิถีใหม่ที่ทำงานด้วยความตั้งใจ วันนี้ในแปลงนามีผลผลิตเป็นความภูมิใจของตัวเอง
เป็นข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งครับ ก็อายุเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ อันนี้เป็นขอบที่สอง แล้วก็ขอบสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องเตรียมตัวที่จะปลูกในฤดูใหม่ ผมเคยทำมาตั้งแต่ตั้งแต่ได้ผลผลิต หกร้อยกว่าโลต่อไร่ ตอนนี้อยู่ที่เพดานของเก้า เก้าร้อยกว่าโลแล้ว มันเยอะขึ้น มันเยอะขึ้น ผูกฝังแล้วว่าเราต้องทำตรงนี้นะ คนข้างเคียงเขาจะพูดว่ายาตัวนั้นดี ฮอร์โมนตัวนี้ดีอะไรดีเนี่ย เราหยุดไว้เลย เรามาเอาตอนตัวที่ว่าตรงอินทรีย์เนี่ยมันก็สามารถปลูกข้าวแล้วให้มันออกเมล็ดขึ้นมาได้ แต่ผลผลิตจะต่ำลงก็จริง แต่เพราะเราไม่เคยทำ แต่ถ้าเราเคยทำต่อเนื่องต่อเนื่องไปแล้ว เขาก็จะปรับสภาพขึ้นมาดีเรื่อยๆ
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองส่องหวัง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาง
กี่คนหอบฝันทวนทาง
คนหอบฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน
ตอนนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้า เราก็ต้องก้าวทันให้ทันเทคโนโลยี แต่เราจะทิ้งภูมิปัญญาที่เรามีอยู่ไม่ได้ ทำยังไงให้มันสอดคล้องอยู่ในที่เดียวกันได้ และรวมทั้งว่าเราก็ต้องรักษาเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยให้มันอยู่แน่นในเกษตรกรไทยให้ได้
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยินหอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่น
ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา